กดยัง
กดแล้วครับ
ขึ้นเลขยัง
ขึ้น
ประมาณกิโลเมื่อกี้จากที่เห็นนะ
3 โล 2
<laughs> แม่งวางแม่งงูอ่ะ
อ้าวแล้วพี่ละว่ากี่โล
3 โลขึ้นเดี๋ยวแหละ
3 โล 2
คุณฟังสิ่งที่อะไรวะ
ติดสลายดิพี่ ปล่อยแม่งหมดเลย100 เมตรเงี้ย บอกว่า
บ้าทำมา50เอง
แต่จนขึ้นปืนนะพี่ละไม่ได้ยิงเมื่อกี้เนี่ยหงายท้องกิ้ง
ไอ้เหี้ยหลุดปะวะ
ไม่รู้นะ อยู่ปะ ไหนจับดูดิ เฮ้ยอยู่
อยู่ใช่ไหม มาปล่อย แหมจะมาช่วย
เดี๋ยวจะซ้ำ มือเดียว
เฮ้ยจะดีเหรอบัง
โดนป่ะไม่รู้ โอ้ยถ้าเป็นฉันไม่ต้องซ้ำไปแล้วตายคาที่ไปแล้ว
เฮ้ยบังตะเกียง หงายท้องแล้วบัง
เดี๋ยว ไหนอะ เดี๋ยวก็ได้ติดเซฟอยู่
เข้าข้างบังเห็นไหม
ไม่เหรอพี่เดี๋ยวอยู่เฉยๆดิ
ยิงเบาก่อนเลย เออ ยิงเบาก็เบาเกิน ดูนะ
นี่นะครับ ผลง
กดยังอันนี้ไอ้เมื่อกี้รอบนึงใช่ไหม
านช่างละนะครับ บายฉันถือปลาเองฉันไม่ค่อยโดนชอบไม่ชอบขาว
มันเนี่ยผมเอานี่ผมเอาปืนดอกเอาบังลงไปเอา
อ่ะงั้นถือกล้อง3 โล 2บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้ว
อุ้ยหางมันใหญ่นะบัง เฮ้ย
บอกว่า3 โล 2
อุ้ยเงี้ยงเงี้ยงเงี้ยง
นี่
<laughs>
โอ้ ตีกัน2 ลูก
ฮะ
2 ลูก
กันไว้ฮะบังซ้ำให้
เนี่ยฉันว่าฉันยิงไม่โดนแล้วตายหยุดดิ
<laughs> ว่ายังไงบังเอามา
เสียชื่อ
ฮะ
ละเสียชื่อยิงแค่นั้นไม่โดนที่ไหนได้มันผ่านไปแล้ว มันผ่านอย่างไวเลย
<laughs> ดู บังเห็น
มันผ่าน
ถือ
ไม่
ไม่ต่ำกว่า35อ่ะดูหัวมันดินะ
กะในน้ำมาเนี่ย3 โล 2ว่ะ
ขึ้นมาไม่ต่ำกว่า 35
ยืนยันอยู่งั้นแต่เกิน ตัวเนี้ย
ไหนดอกของผมอ่ะดอก
โอ้โหลูกดอกเป็นไง
อุ้ยระวังมันปักบังไอ้ลูกดอกแล้วนะเงี้ยงมันนะ
เงี้ยงมึงก็จะสู้เงี้ยงกูอ่ะ
เออ
เฉียบจ้ะนะ
ทะลุ กำลังจะไปพอดีเลย
อุตส่าห์มุดน้ำไปแล้วตอนโผล่เชื่องไม่อยู่ตอน
<laughs> เอ้ยยิงมองไม่เห็นบางพอดีบางเห็นบอกว่าช่างละขวางเลยมันกำลังจะมุด ยิงดักเลย เข้ากลางฮะ
เดี๋ยว
บังซ้ำให้อีกดอกหนึ่ง
ฉันนึกว่าไม่โดนนึกว่าอุ้ย
<laughs> โอเคฮะ